นี่น้องฉันเอง
น้องเลย
น้องเป็นไงหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกันไหม
มันเหมือนกันยังคงเดียวเลยนะ
ไกรสอน
ไอ้ไก่ไอ้ไก่สองน้องไอ้ไก่ทองไก่สองน้องมึงนี่ลักษณะจะง่วงง่วงนอนนะ
ครับพี่
กูว่านะง่วงง่วงหน่อย
ไกรสอน
ครับ
เองบอกไปสิ ว่าครอบครัวของเราเนี่ยประกอบสัมมาอาชีพอะไร ขายอะไรลูก
ขายผลไม้
ขายผลไม้
อ๋อ
วันนี้เนี่ยพี่ไกรทองก็อยากจะชวนเองเนี่ย เอาผลไม้ของเราที่รวบรวมได้ทั้งหมดเนี่ยเอาไปขายที่บ้านของคุณพระพิจิตรเพราะคุณพระพิจิตรเนี่ยเขามีชื่อเสียงโด่งดังและเขาเป็นคนร่ำรวยด้วย เองจะไปกับพี่ไหม
ไปครับ
และเองตระเตรียมผลไม้ไว้มากหรือยัง
มาเลยครับ
ผลไม้ของเองที่เตรียมมาเนี่ยมีอะไรบ้าง
มะพร้าวกับกล้วยครับ
มะพร้าวกับกล้วย